เห็นเราจะไปดูนะฮะที่เห็นชัดเจนที่สุดนะ แล้วเขาทำได้ดีผมไม่แปลกใจว่าทำไมวัดหลวงพ่อพัดเนี่ย วัดห้วยด้วน นะวัตถุมงคลถึงออกมาได้เยอะแล้วทำไมเขาถึง นะเขาถึงขายกันได้อยู่ แล้วขายได้ดีด้วยเพราะอะไรฮะเพราะว่ารอบวัดขายพระหมดเลย นะต้องไปดูนะครับของหลวงพ่อพัดเนี่ยแต่ถ้าเป็นวัดอื่นเนี่ยบางทีเขาไม่ให้ขายนะถ้าเป็นพระของวัดเนี่ยเขาห้ามขายนะห้ามมาตั้งพระแข่งกับวัดหรืออะไรขายนะแต่ของวัดหลวงพ่อพัดเนี่ยขายกันได้หมดชาวบ้านมาขายพระกันได้หมด นะท่านจะเห็นนะใครเคยไปวัดหลวงพ่อพัดจะเห็นนะตั้งแต่ข้างในไปยันข้างนอกเลยจะมีแผงพระเต็มไปหมดเลยนะรอบวัดเลยนะด้านหน้าก็แผงพระขายเต็มแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพระหลวงพ่อพัดหลายๆรุ่นเต็มไปหมดเลย ท่านคิดดูอะถ้ารุ่นไหนมันดังปุ๊บเนี่ยคนที่เขาไปเที่ยวเขาก็จะไปถามใช่ไหมมีไหมรุ่นนี้ มันจำเป็นที่จะต้องไปเอามาไว้ไง นะพอคนเข้าไปถามเอารุ่นนี้มีไหมไอ้รุ่นนี้ต้องมีก็เลยไปตัดมาไว้การตัดน่ะนะเขาไปตัดทีละองค์สององค์ไม่ได้นะฮะ นะส่วนใหญ่ก็จะยกลังกันนะยกลังเพื่อจะมีของไว้สำหรับมารองรับลูกค้าฉะนั้นเนี่ยท่านไปดูนะครับว่าบ้านแต่ละบ้านนะมีแต่ละรุ่นแต่มีกันกี่องค์อะนะมีกันกี่องค์ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในแต่ละคนแต่ละคนนั้นผมไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมหลวงพ่อพัดออกมากี่รุ่นกี่รุ่นเนี่ยถึงคนถึงนะถึงเยอะ นะถึงออกได้ ก็คนดูสิฮะนะทำออกมาปุ๊บยอดเต็มอ่ะ นะได้มาปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างวัดสร้างเองเนี่ยออกมาปุ๊บยอดเต็มเห็นนะฮะ นะยอดเต็มนะแล้วก็เงินเม็ดเงินเป็นหลายล้านนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย ก็คือว่าทุกคนก็อยากได้ไว้อะไรอยากได้ไว้ขายแต่ไม่รู้อ่ะนะบางคนไม่รู้ว่าแบกรับภาระไว้หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าต้องเอาพระมาไว้ก่อนในการที่พอคนถามแล้วจะได้ขายได้จะได้มีของขาย ผมถึงบอกว่าตอนเนี้ยคนขายเนี่ยมันเยอะกว่าคนซื้อ นะในปัจจุบันนะฮะคนขายมันเยอะกว่าคนซื้อ นั้นคนซื้อถ้าทำยังไงให้คนซื้อนะเข้ามานะเข้ามาสนใจก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อพัด นะเพราะว่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยคนที่เขาอยากได้จริงๆเขาเริ่มเดินนะฮะ เขาเริ่มเดินเขาไปหาหลวงพ่อพัดไปอะไรเขาก็ไปเช่าเช่าเช่าอันนั้นไปหานั่นคือการลงหาคนใช้โดยตรงแล้ว แต่ว่าวัดอื่นจะมองลักษณะเป็นอย่างนี้หรือไม่เนี่ยมันยากนะฮะก็ยังวัดอื่นก็ยังไปค้างอยู่ที่ นะคนขาย มันไม่ได้ลงไปหาคนที่เขาจะเช่าจริงๆเหมือนวัดหลวงพ่อพัดที่ว่านะเขามีอยู่แล้วก็คนเช่าเขาเดินไปแล้วเขาก็ไปเช่ากันจริงๆอันนี้นะในส่วนของวัดหลวงพ่อพัดเราจะเห็นอย่างนั้นนะแต่วัดอื่นยังไม่เห็นนะวัดอื่นก็จะมีตัดในกลุ่มบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะไปค้างอยู่กับคนขายจริงๆอ่ะนะส่วนใหญ่ก็จะไปค้างอยู่กับคนขายมันไม่ลงไปหาคนที่เขาจะใช้จริงๆเช่าจริงๆนะ ก็เอาง่ายๆปัจจุบันคนขายมันเยอะกว่าคนซื้อฮะนั้นจะทำยังไงว่าในอนาคตนะคนซื้อเยอะกว่าคนขายอันนี้ต้องปรับ นะต้องปรับจูนขึ้นมาละทำยังไงที่เราจะประชาสัมพันธ์ ให้คนที่เขาจะไปใช้จริงๆเนี่ยเขารู้ฮะ นะคนที่ใช้จริงๆเนี่ยรู้แล้วนักสร้างเดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้อธิบาย ให้กับคนที่เขาใช้จริงๆได้รู้นะ เขาอธิบายให้คนที่จะเอาไปขายได้รู้แค่นั้นเองนะ จริงๆเนี่ยความเป็นจริงของนวัตถุมงคลที่สร้างออกมาเนี่ยนะต้องมีการประชาสัมพันธ์และอธิบายความให้กับคนที่เขาจะเอาไปใช้จริงๆได้รู้ว่าพระเขาสวยยังไงดียังไงมีพุทธคุณด้านไหนให้คนที่ใช้ได้รู้แต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาเปิดพระออกมานะฮะเปิดพระออกมาเพื่อมาบอกกับคนที่เขาเช่าเขาซื้อที่จะตัดไปเท่านั้นเอง นะไม่ได้บอกไปถึงคนที่ก็จะเอาไปใช้นะตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆที่ผมบอกอะนะมาหลอกศูนย์พระนะนักสร้างยังไงก็ต้องหลอกศูนย์พระให้ได้ก่อนว่า <laughs> พระเขาดียังไงแล้วสวยยังไงอะไรยังไงศูนย์พระตัดจบแล้วฮะ เพราะศูนย์พระ ในขณะนี้เนี่ยนะต้องบอกว่า บางคนไม่ใช่ศูนย์นะแต่เป็นคนขายเราก็เรียกว่าศูนย์พระแล้วนะ เพราะว่าศูนย์ขายออนไลน์เนี่ยก็เชื่อว่าเป็นศูนย์พระแล้วล่ะนั้นคนพวกนี้เขาก็จะตัดแล้วนะจะตัดพระนะว่า พอเปิดรุ่นนี้ออกมาเอาขอยอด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 จบฮะ นั้นก็จะไปอยู่กับศูนย์พระกับคนที่ขอยอดนั้นนักสร้างสร้างพระออกมาไม่จำเป็นต้องหาสตอรี่หรือเรื่องราวมาอธิบายให้คนเช่าคนใช้ฟังนะหาเรื่องราวมาอธิบายให้ศูนย์พระตัดพอแล้วฮะ นะหาเรื่องราวมาให้ศูนย์พระเขาเข้าใจแล้วเขาอยากได้ตัดจบฮะ นั้นขั้นตอนของนักสร้างก็คือทำยังไงให้ศูนย์พระตัดของฮะ ทำยังไงให้ถูกศูนย์พระมาจองแล้วก็นะของเต็มหมด เขาขายแบบนะขายแบบจำนวน ไม่ได้ขายแบบชิ้น การที่ขายแบบชิ้นมันไปอยู่ที่หน้าที่ของศูนย์พระที่จะต้องเอาไปทำแต่ไปไปมามาศูนย์พระเองหลายศูนย์ก็ไม่ได้ขายแบบชิ้น กลับกลายว่าศูนย์พระไปขายนะขายแบบยกอีกนะขายแบบยกให้กับมือต่อไปแล้วมือต่อไปก็ไปกระจาย กลับกลายเป็นว่านะศูนย์พระนะบางทีก็ติด แล้วก็ไปติดที่มือกระจายอีกนะครับตอนนี้จะเป็นอย่างนั้นนะหลายคนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับนั้นเนี่ยท่านอยากจะเป็นท่านจะอยู่ตรงไหนนะท่านต้องถามตัวท่านก่อนว่าท่านจะอยู่ตรงไหนนะครับนะอยู่ตรงไหนแต่ทุกจุดมันมีประสบการณ์หมดแหละ นะทุกจุดมันมีประสบการณ์ผมถึงบอกว่าท่านอย่าพึ่งด่วนได้อย่าพึ่งเร็วถ้าท่านจะเป็นนักสะสมนะท่านเป็นนักสะสมไปก่อนนะทีละองค์สององค์ทีละองค์สององค์พอท่านทำท่านลงมานะหาช่องทางการขาย ถ้าท่านขายได้ท่านค่อยขยับขยายแต่ตอนนี้เนี่ยท่านอย่าพึ่งในเมื่อถ้าท่านยังไม่มีความรู้ไม่มีอะไรมากมาย ท่านอย่าพึ่งไปตัดมาเป็นกองๆไม่อย่านะท่านยังไม่มีลูกค้าอะไรอย่าพึ่งไปเอามาเยอะ นะอย่าเกินตัวนั้นถ้าทำเนี่ยปุ๊บเนี่ยท่านก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็จะมีโอกาสเองฮะนะมีโอกาสเองนั้นมันมีนะหลายคนเนี่ยผมเห็นนะจากนักสะสมฮะ จากนักสะสมก็เข้าทำงานบริษัทนะทำงานบริษัทนะมีเงินก็พอเงินเดือนออกก็มาเช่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 า นะเขาเพิ่งมารู้ตัวเองว่า เขามาทำหน้าที่ขายดีกว่าแล้วเสริมนะเป็นรายได้เสริมกับเขาด้วยเขามารู้ตอนไหนมารู้ตอนที่เขาเดือดร้อน เพราะบริษัทเริ่มนะเริ่มลดพนักงานลงเริ่มอะไรลงเขารู้ว่าเริ่มเดือดร้อนแล้วนะก็ลองโพสต์ขายดูขายได้นะโพสต์ขายได้ขายได้ก็เลยไปเช่ามาแล้วขายเช่ามาแล้วขายกลายเป็นอาชีพเสริมไปอีกอาชีพหนึ่ง อันเนี้ยมันเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไป นะสั่งสมไปเรื่อยๆอย่านะอย่าหักโหมบางคนเนี่ยนะครับมามีหลายคนนะ พอออกมาแล้วขายดีนะขายพระขายดีลาออกจากงานมาผมบอกว่าการตัดสินใจแบบนี้อย่าพึ่งนะครับ นะอย่าพึ่งให้คุณแน่นก่อนให้คุณมั่นใจก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจฮะเพราะว่าถ้าคุณไม่ถนัดแล้วก็ไม่แน่นจริงอ่ะออกมาเดี๋ยวเคว้งฮะ นะออกมาแล้วเคว้งนั้นมันวงการพระเนี่ยจริงๆมันควบคู่กันไปได้นะ มันเป็นงานอดิเรกได้คือท่านมีงานประจำก็ทำงานประจำไปส่วนงานอดิเรกก็คือว่านะเนี่ยนะเช่ามาขายไปเช่ามาขายไปมันไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานมาเพื่อจะมาทำโดยเฉพาะ นะครับแต่มีที่ออกลาออกมาจากงานแล้วมาทำโดยเฉพาะเนี่ยเพราะว่าเขานะเขาเลื่อนจากตัวเองไปเป็นนักสร้าง ถ้าเลื่อนจากตัวเองไปเป็นนักสร้างแล้วจะต้องทุ่มเทนั้นไอ้อย่างนั้นโอเคนะฮะแต่ถ้าท่านยังเป็นคนขายอยู่อย่าฮะ ถ้ายังเป็นคนขายอยู่อย่าตัดสินใจอย่างนั้นฮะนั้นงานมีอยู่นะงานประจำมีอยู่ตรงนี้เอาเป็นงานเสริมพอนะครับอย่าไปตัดสินใจด่วนแบบนั้นเพราะว่านะพอออกมาจากงานแล้วถ้าเกิดว่าเพราะบางคนนะ บางคนเพิ่งมาค้นพบตัวเองว่ามันไม่ได้ คือทำไม่ได้นะครับมาค้นพบตัวเองว่าทำไม่ได้แล้วมันก็จะลำบากฮะนั้นก็หาตัวเองให้เจอก่อนนั้นทุกอาชีพไม่มีใคร นะไม่มีใครทำได้และไม่มีใครทำไม่ได้นอกจากนะตัวเองมีความเชี่ยวชาญมีความรักหรือเปล่า แต่ว่าคนเนี่ยทำไม่ได้เหมือนกันหมดนะ ทำไม่ได้เหมือนกันหมดหรอกนะมันมีความเป็นพิเศษของแต่ละบุคคลอย่างคนที่มาฟังผมอ่ะมันก็ขายไม่ได้หมดทุกคนนะ ถึงท่านจะอยากจะขายอ่ะนั้นท่านไม่มีวิธีไม่มีอะไรท่านก็ขายไม่ได้นะ มันอยู่ที่ว่าท่านมีช่องไหมนะมีช่องมีอะไรไหมท่านั้นท่านอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่มันกระทบกับงานประจำเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจผมถึงบอกไง5 ปีไม่สายท่านสะสมไปเรื่อยๆนะครับลองนะลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะถ้าผมบอกที่ทำได้ง่ายที่สุดตอนนี้นะครับนะถ้าเป็นงานอดิเรกนะ ท่านนะเลี่ยมพระ นะอาจจะเลี่ยมพระอยู่ที่บ้านนะฮะนะฝึกการเลี่ยมพระรายได้ดีนะครับนะการเลี่ยมพระเนี่ยแล้วเพลินแล้วรายได้ดีท่านอาจจะไปฝึกแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไปเรียนที่ไหนใน YouTube ก็มีสอนนะแล้วเครื่องไม้เครื่องมือ search เข้าไปว่าต้องใช้อะไรบ้างมันจะขึ้นมาหมดเลยแล้วท่านไปซื้อตามนั้นมาแล้วก็มาเรียนรู้มาอะไรแล้วค่อยทำไป นะงานเลี่ยมพระเนี่ยมี นะมีรายได้ ได้ดีทีเดียว แล้วหลายคนนะเซียนพระเก่าๆหลายคนที่ร่ำรวยทุกวันนี้นะครับมาจากคนเลี่ยมพระนะฮะ พอเลี่ยมไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันซึมซับไปมันก็จะเป็นคนขายไปด้วยฮะ นะพอได้เห็นพระหลากหลายมันก็อยากนะฮะก็ทำนะก็ขายไปด้วยซื้อขายไปด้วยมันก็จะ ผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะได้นะได้อาชีพเพิ่มขึ้นนั้นท่านใจเย็นๆฮะนะอย่าใจร้อนนะ เป็นไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวนะครับผมจัดรายการแบบ2ทางนะฮะท่านกับผมร่วมด้วยช่วยกันจัดนะครับท่านก็มีข้อมูลเข้ามานะผมก็ตอบท่านด้วยนะครับนะผมอาจจะตอบยาวไปนิดนึงนะหลักเกณฑ์การเก็บพระใหม่ นะอย่างไรนะครับนะท่านก็ ลองเอาไปดูนะบางอย่างก็อาจจะนะอาจจะกว้างไปนิดนึงนะแต่ท่านก็ลองดูนะมันก็มีเกร็ดความรู้อยู่ นะคุณ นะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับโทนี่นะครับอยู่ไต้หวันนะคุณเพิงกัมปนาทร้านพระเครื่องแดงเอกคัมภีร์เปิดมาพร้อมกับ Kampeenews หรือเปล่าครับเปิดก่อนนะเปิดก่อนมานานแล้วฮะ นะเปิดก่อน Kampeenews ฮะ นะร้านเอกคัมภีร์เปิดนะเปิดครั้งแรกเนี่ยเปิดที่ห้าง เดอะมอลล์งามวงวาน เปิดครั้งแรกนะฮะ แล้วก็ย้ายไปที่วัดเสมียนนารีด้านหน้าเขาเปิดนะเขาเปิดพื้นที่ก็เลยไปเช่าพื้นที่นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อเป็นคุ้มเสมียนนะฮะนะตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนชื่อศูนย์พระเป็นคุ้มเสมียนแต่ว่าคุ้มเสมียนมันไม่คุ้มฮะ นะอยู่วัดเสมียนนารีมันไม่คุ้มเพราะว่า เช่าพื้นที่ก็จริงนะครับแต่เราไม่ได้อยู่นะคุณแดงก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นปรากฏว่าปิดนะปิดไว้ นะปิดไว้ ปิดไว้กลางคืนหายหมดเลยครับ หายหมดฮะ คือมันเข้าไปงัดนะมันเข้าข้างหลังนะเข้าข้างหลังแล้วมันไปงัดยกพระไปหมดเลย นะตำรวจนะไปแจ้งความตำรวจก็ตามจับมาไม่ได้นะครับนะมันงัดถึง2 ครั้งนะพระหมดเลย นะถึง2 ครั้งแล้วพระไปโผล่ตลาดพระ ไปโผล่ตลาดพระชื่อดังนะครับไปโผล่อยู่ที่นั่นแต่ว่าก็ นะถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับแล้วก็นะปิดเลย นะปิดคือให้คนอื่นก็ทำต่อนะแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับตรงนั้นนะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นะมาอยู่ที่ แถววัดสวนแก้วจังหวัดนนท์แล้วก็มาอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะนะก็เปิดมายาวนานฮะนะยาวนานนะครับหลายสิบปีฮะหลายสิบปีนะครับ นะคุณวิโรจน์หลวงปู่วัดเขาสามยอดลพบุรีดังไหมครับนะ นะก็นะมีชื่อเสียงอยู่นะครับคุณนกปิดตาหลวงพ่อทองเสกแล้วแต่ยังไม่ถึงศูนย์จองใช่ไหมครับ นะ ถึงแล้วบางศูนย์ถึงแล้วนะเขาก็ทยอยส่งอยู่นะ อย่างศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์เนี่ยก็มีให้บูชาแล้วนะ คุณสิรินะคุณสุภฤทธิ์นะ สวัสดีครับคุณเบลสวัสดีครับอาจารย์อุบลวันสวัสดีค่ะคุณพิทยาสวัสดีครับคุณปัญจพัฒน์สวัสดีครับ นะคุณบุรกรสวัสดีครับคุณวิโรจน์อาจารย์ครับว่าจุฬามณีปีหนึ่งออกมากไหมครับ นะ ผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าผมเห็นเนี่ยเวลาเขาออกงานใหญ่ๆนะฮะ เขาออกงานใหญ่ๆนะครับก็นะอาจจะไม่ได้บ่อยนักแต่ว่าวัดนะอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีเนี่ยท่านก็เมตตาวัดอื่นๆนะครับที่ไปขออนุญาตจัดสร้างท่านก็เมตตานะส่วนใหญ่เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยจะเป็นงานของนะงานของที่อื่นก็มีนะที่ไปขอความเมตตาจากพระอาจารย์อิฐนะฮะส่วนของวัดเนี่ยก็มีออกแต่ว่าไม่ได้ถี่มากนะฮะไม่ได้ถี่มากนะครับนะวัดจุฬามณีเขาได้บารมีหลวงปู่เนื่องด้วยนะครับนะ เป็นวัดเก่าแก่ นะคุณแก๊ปหัวเข้สวัสดีครับบุญญพัฒน์นะนารากรนะคุณพิเชษตามไม่ทันทุนจมฮะคุณนัท ต้องขอบคุณ Kampeenews แรกๆผมเก็บพระสเปะสปะมากครับพอผมมาติดตามรายการของอาจารย์เลยหาทิศทางถูกครับนะขอบคุณฮะนะขอบคุณที่ท่านเข้ามาติดตามนะผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะอยากให้เป็นอย่างนั้นนะเหมือนถอยกลับมาสัก929แล้วก็มาพิจารณาตัวเองว่าเราจะเดินหน้ากันอย่างไรนะครับพอผมเห็นหลายหลายท่านเนี่ยเดินต่อแล้วผมว่าเจ็บตัวเยอะนะท่านก็มาถอยก่อนฮะแล้วก็ตั้งหลักกันใหม่นะคุณเกียงศักดิ์ นะคุณทวีพรคุณพรวิทย์ระหว่างพระเกจิเสกรูปเดียวกับเสกหลายรูปจะเป็นตัวแปรในการเล่นหารวมกันค่านิยมใหม่ครับแม่คำถามดีนะคำถามดีอ่ะนะคือพระเสกองค์เดียวเนี่ยกับเสกหลายๆองค์นะ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นสมัยโบราณนะ สมัยโบราณเนี่ยเขาเสกแค่ นะแค่องค์เดียว นะแค่องค์เดียวนะครับคือเกจิท่านบอกว่าท่านรับผิดชอบเองฮะ นะท่านพูดอย่างนั้นนะแม้เกจิในปัจจุบันท่านก็บอกอย่างนั้นนะไม่ต้องเสกหลายรูปอ่ะท่านรับผิดชอบเองนะเกิดอะไรขึ้นท่านรับผิดชอบเองอันเนี้ย คือเสกเดี่ยวนะ เสกเดี่ยว แต่ว่า ทำไมปัจจุบันเนี่ยมัน มีเขาเรียกว่ามันมีตัวเสริมเข้ามา ในการที่จะต้องเสกรวมเนี่ย นะไม่ใช่วัตถุมงคลนะเสกเดี่ยวแล้วจะไม่ดีนะแต่ทำไมต้องเสกรวมมันมีปัจจัยการซื้อขายเข้ามาปะปนฮะ ไอ้ตรงนี้คุณต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าพลังพุทธคุณเข้า มาเยอะ กว่าปกติหรือไม่อย่างไรไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ว่ามันมีจุดของการขายเข้ามามีส่วนร่วมด้วยในการเสกหลายๆองค์ ท่านเห็นนะครับว่า ความจริงความเชื่อของผู้คนถ้ามีเกจิเสกหลายองค์ก็ถือว่าดีฮะนะแล้วจริงๆก็ดีแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเกจิแต่ละองค์แต่ละองค์ท่านมีลูกศิษย์ของท่าน อย่างพระรุ่นนี้นะองค์นี้มาเสกด้วยนะลูกศิษย์ตามมาลูกศิษย์บอกว่าโอ้ท่านเสกด้วยเช่า แล้วกลุ่มของนะของพระองค์นี้เยอะพอองค์นี้มาเสกด้วยเช่าด้วยนี่คือการนะการทำให้พระนะเริ่มมีคนที่เขานะเขาสนใจแทนที่ว่าเสกองค์เดียวนะลูกศิษย์สายนี้ก็แค่นี้ก็เอาแต่ว่าลูกศิษย์ท่านอื่นที่เป็นท่านอื่นๆไม่เอาแต่ว่าถ้าท่านอื่นๆมาเสกด้วย สมมุตินะสมมุติว่าพระมหาสุรศักดิ์มาเสกด้วยลูกศิษย์พระมหาสุรศักดิ์รู้ว่าพระมหาสุรศักดิ์เสกรุ่นนี้ ก็มาจองด้วยบูชาด้วยอันนี้ก็ได้ นะได้ เพิ่มนะในการที่จะมีคนเข้าเล่นหาสะสมนั้นเนี่ยเกจิไม่ใช่ว่าเสกหลายองค์พุทธคุณจะแน่นมากขึ้นอะไรยังไงนะครับ การเสกหลายองค์ในปัจจุบันช่วยได้ทางด้าน มูลค่า ในวัตถุมงคลนั้นๆนะฮะทำให้วัตถุมงคลนั้นๆได้รับความสนใจจากลูกศิษย์ลูกหาสายอื่นด้วยฮะ ก็อาจจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะครับนั้นการเสกเดียวเสกเยอะผมว่านะก็เราถ้าเราศรัทธานะ เราศรัทธาเราชื่นชอบเสกเดี่ยวก็มีพุทธคุณเหมือนกันเสกรวมก็มีพุทธคุณเหมือนกันไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากมายส่วนความแตกต่าง ก็คือมูลค่าเพิ่มที่มีอยู่ในองค์พระจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น นะพระเสกเยอะๆก็มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเพราะลูกศิษย์เขาจะตาม นะลูกศิษย์จะตามก็เอาง่ายๆอ่ะนะถ้ารุ่นนี้อาจารย์ผมไปผมชอบอาจารย์นะมีไหมมีเนื้อทองคำไหมผมอยากจะจองเห็นไหม นะนี่คือนะมูลค่าเพิ่มนะถ้าเกิดว่าแต่ว่า ถ้าบอกว่าคนที่เขา นะเขาเปิดจองเนี่ย เขาเปิดจองไปแล้วนะ เขาไม่ได้โปรโมทว่าจะเสกกันหลายรูปนะเขาเปิดจองไปแล้วเนี่ยแล้วยอดจองเขาเต็มแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องไปเอาเกจิมาเสกหลายรูปฮะ เพราะว่านะการเสกหลายรูปเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นฮะ นะค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเขามีความรับผิดชอบหน่อยว่าเดี๋ยวคนที่เขาจะซื้อไปขายเขาจะได้นะได้มูลค่าหน่อยเขาอาจจะนะมีหน่อยเขาอาจจะฟักทุนออกมาแล้วก็นั่นนิมนต์เกจิดังๆมาร่วมเสกเพื่อจะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้ฮะ ก็เป็นไปได้นั้นนะการเสกเดียวหรือเสกหลายองค์นะผมว่าไม่มีผลกับวัตถุมงคลทางด้านพุทธคุณนะเท่าไหร่หรอกนะแต่จะมีผลทางด้านมูลค่าเพิ่มที่นะคนที่เขาเห็นว่า น่าสนใจแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามานั้นตรงนี้นะตรงนี้ผมอธิบายชัดนะท่านก็ต้องเข้าใจแบบนี้นะครับเพราะว่านะในปัจจุบันเนี่ยผมเห็นหลายรูปนะเสกรูปเดียวก็ขายได้ฮะ นะไม่จำเป็นเสกหลายรูปนะแต่การเสกหลายรูปก็ทำให้วัตถุมงคลอาจจะได้มูลค่าเพิ่มมา ในแง่ของนะในแง่ของลูกศิษย์ท่านอื่นๆที่สนใจว่าเกจิที่เขาติดตามมาเนี่ย นะเขาก็จะได้นะได้จองด้วยเหมือนฆราวาสอ่ะ เหมือนฆราวาสขมังเวทที่เขาชวนฆราวาสไปร่วมพิธีนั่งปกด้วยนะมีพระแล้วก็มีฆราวาส นะพอฆราวาสไปเนี่ยลูกศิษย์เขาตามมา ลูกศิษย์เขาตามไปเมื่อลูกศิษย์ตามไปลูกศิษย์ชาวต่างประเทศเยอะเขาเห็นอาจารย์เขาไปเสกรุ่นนี้เขาก็เช่าและจองรุ่นนี้ด้วยอันนี้แหละมันจะทำให้ระบบการขายมันกระจายออกไปอีกนะ ไอ้นี่คือการนะการเสกนะที่มีนะมีพระเยอะมากขึ้นแต่ถ้าเป็นสมัยโบราณนะสมัยโบราณเนี่ย เขาเชื่อว่าการที่นิมนต์พระมาเสกเยอะๆเนี่ยเป็นการอัดพลังจริงๆนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเกจิในระดับแนวหน้าทั้งนั้นอย่าง25พุทธศตวรรษอย่างเงี้ยนะเกจิในระดับประเทศมานั่งปกนะแต่อย่างนั้นเป็นส่วนกลางนะ ไม่ใช่ว่าเป็นพระขององค์ใดองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระของส่วนกลางแต่ถ้าเป็นพระขององค์ใดองค์หนึ่ง นะการเสกเดี่ยวผมว่าโอเคอยู่แล้วสมมุติว่าเป็นพระของหลวงพ่อพัด นะเป็นพระหลวงพ่อพัดนะองค์อื่นนะมาเสกหรือไม่ไม่เป็นปัญหาหลวงพ่อพัดเสกอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับนะอย่างนี้แต่ถ้าสมมุตินะเป็นหลวงพ่อโสธร อย่างนี้จะต้องนิมนต์หลายรูปหน่อยฮะ นะพระพุทธชินราชอาจจะต้องนิมนต์หลายรูปหน่อยเพราะว่าไม่ได้ระบุเกจิไปโดยตรงนะครับนะเป็นพระที่จะต้องการนะต้องการเกจิปลุกเสกเหมือนหลวงปู่ทวด นะอาจจะต้องการเกจิที่เยอะๆมานั่งปลุกเสกหน่อยเพราะว่านะหลวงปู่ทวดท่านไม่ได้เสก นะอย่างนี้หรือหลวงพ่อโสธรนะพระพุทธชินราชหลวงพ่อโตอะไรแบบนี้อาจจะต้องนิมนต์พระมาเยอะๆเพื่อมาเสกอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเกจิองค์เดียวแล้วก็เป็นของท่านเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเกจิองค์อื่นมาร่วมเสกก็ได้ฮะแต่ถ้าจะเสกก็ไม่ใช่ปัญหาฮะเพราะว่าจะทำให้มูลค่านะถ้าเกจิที่เขามี นะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะก็จะทำให้พระนั้นๆมีมูลค่านะ อยากความอยากได้มากขึ้นนะก็จะเป็นไปได้นะครับนะอันนี้อธิบายชัดนะเข้าใจตามนั้นนะฮะ นะเข้าใจตามนั้นนะ คุณนิพนธ์นะนิพนธ์ นะคุณพรวิทย์ผมตอบแล้วนะ รวมทั้งค่านิยมไหมครับนะ